ถือศีล กินเจ อิ่มบุญ พูนสุข
แลคตาซอยสูตรเจ ให้พลังโปรตีนจากถั่วเหลืองล้วนๆ รักษาศีลด้วยสุขภาพที่แข็งแรง แลคตาซอยสูตรเจ
เอสโซแจกโชคครั้งใหญ่ ซื้อผลิตภัณฑ์เอสโซทุกร้อยบาท รับคูปองเติมร้อยโชคล้าน ชิงบัญชีเงินล้านธนาคารกรุงศรีอยุธยา จับรางวัลสองครั้งรวม แปด ล้านบาท หมดเขต สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
วันๆไม่ทำอะไรอะ เลิกเรียนแล้วก็ไม่ยอมกลับบ้าน เอาแต่เที่ยวทั้งวัน
ผมเปล่าครับ ผม
ไม่ต้องมาเถียง ไป ไปพ้น
พ่อไม่ฟังเหตุผลผมเลย
ความไม่เข้าใจกันระหว่างคุณกับลูก อาจเป็นเหตุนำพาเขาไปสู่ยาเสพติด ให้ความรักและเอาใจใส่ลูกของคุณก่อนที่จะสายเกินไป ไทยสมุทรยึดมั่นคำสัญญา